โดยนักวิจัยนะครับได้ทำการคำนวณขนาดตัวที่แท้จริงของ MEGALODON ด้วยวิธีการเปรียบเทียบความน่าจะเป็นจากขนาดฟันและปากของมันครับซึ่งก็พบว่าขนาดตัวของมันนะครับอาจจะมีความยาวได้สูงสุดถึง สิบแปด เมตร และถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือความยาวตัวของมันมีขนาดเทียบเท่ากับความสูงของตึก หก ชั้นเลยทีเดียว สวัสดีครับผม chopin TalkEngine นะครับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ MEGALODON ฉลามยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่ได้รับการจัดประเภทให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อหลายล้านปีก่อนแต่ก็ยังมีนักวิจัยและผู้คนอีกมากมายครับที่เชื่อว่ามันยังไม่สูญพันธุ์และยังมีชีวิตหลงเหลือซุกซ่อนอยู่ภายใต้มหาสมุทรบนโลกของเราว่าแต่อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นและก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้นะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปเอาละครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ MEGALODON มัจจุราชฟันยักษ์พร้อมๆกันเลยครับ MEGALODON คือฉลามยุคดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นชื่อว่ามันคือฉลามสายพันธุ์ดุร้ายที่มีขนาดตัวใหญ่มากที่สุดในโลกคาดกันว่ามันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตในช่วงยุคสมัยนีโอจีนหรือว่าประมาณ ยี่สิบ ล้านปีก่อนและได้สูญพันธุ์หายไปจากโลกนี้ในช่วงระยะเวลา สอง ล้านปีที่ผ่านมาและคำถามที่ว่า MEGALODON นั้นเคยมีอยู่จริงหรือไม่ประเด็นถกเถียงนี้เคยเป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจและถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายครั้งแรกในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า และก่อนที่เหล่านักวิจัยนะครับจะทำการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่สามารถยืนยันตัวตนของมันได้จริงๆก็ต้องใช้เวลาค้นหากันถึง หนึ่งร้อย ปีหลังจากนั้นเลยทีเดียวซึ่งหลักฐานที่เหล่าบรรดานักวิจัยค้นพบในตอนนั้นก็คือฟอสซิลฟันของมันที่ติดอยู่กับฟอสซิลของซากศพวาฬเบลีนในมหาสมุทรทางใต้ของประเทศเปรูโดยฟันที่พวกเขาพบเจอในตอนนั้นนะครับก็ถือเป็นฟันของสิ่งมีชีวิตใต้มหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยพบเจอเลยทีเดียวแถมมันยังมีลักษณะคล้ายฟันของฉลามขาวในปัจจุบันทุกประการแต่สิ่งที่แตกต่างและน่าสนใจก็คือขนาดของมันใหญ่กว่าฟันของฉลามขาวมากถึง สาม เท่าเลยทีเดียวและผลจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับฟันของมันนะครับก็คาดกันว่ากรามของมันน่าจะมีขนาดใหญ่ถึง สาม เมตรและภายในปากของมันนะครับก็น่าจะเต็มไปด้วยฟัน สองร้อยห้าสิบ ซี่อันแหลมคมจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ MEGALODON นั้นจะสามารถกัดกินสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เช่นวาฬสายพันธุ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายและการค้นพบฟันขนาดใหญ่ของมันนะครับก็เป็นที่มาของชื่อ MEGALODON นั่นเองครับที่มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกโบราณโดยคำว่าเมกะที่แปลว่าใหญ่หรือทรงพลังบวกกับคำว่าโอดอนที่แปลว่าฟันนะครับเมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็จะได้ความหมายประมาณว่าฟันใหญ่อันทรงพลังนั่นเองครับโดยนักวิจัยนะครับได้ทำการคำนวณขนาดตัวที่แท้จริงของ MEGALODON ด้วยวิธีการเปรียบเทียบความน่าจะเป็นจากขนาดฟันและปากของมันครับซึ่งก็พบว่าขนาดตัวของมันนะครับอาจจะมีความยาวได้สูงสุดถึง สิบแปด เมตรและถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือความยาวตัวของมันมีขนาดเทียบเท่ากับความสูงของตึก หก ชั้นเลยทีเดียวเพื่อนๆก็ลองจินตนาการตามดูนะครับว่าฉลามดุร้ายที่มีขนาดตัวเท่ากับตึก หก ชั้นเนี่ยหน้าตามันจะน่ากลัวขนาดไหน และด้วยขนาดตัวของมันที่ใหญ่มากมายขนาดนี้นะครับนักวิจัยก็ได้คาดการณ์กันว่าคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ MEGALODON นั้นจะมีน้ำหนักตัวสูงถึงหนึ่งร้อยตันนั่นก็หมายความว่าฉลามยักษ์เพียงแค่หนึ่งตัวนะครับจะมีน้ำหนักเทียบเท่ากับช้างบ้านเราถึงยี่สิบตัวนั่นเองครับและผลจากการวิจัยทางด้านลักษณะนิสัยของมันนะครับเชื่อกันว่า MEGALODON เป็นสัตว์ที่อาศัยใช้ชีวิตอยู่ในเขตน้ำตื้นที่ระดับความลึกไม่เกินสองร้อยเมตรเท่านั้นเนื่องจากว่าการค้นพบหลักฐานฟอสซิลของมันนะครับส่วนใหญ่มักจะพบเจอได้จากบริเวณเขตน้ำตื้นใกล้ชายฝั่งของมหาสมุทรทั่วทั้งโลกเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าจะใช้เวลาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมันมานานกว่าร้อยปีจนถึงปัจจุบันนะครับก็ไม่มีนักวิจัยคนไหนที่จะสามารถยืนยันขนาดและรูปร่างแท้จริงของมันได้อย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ากระดูกของฉลามส่วนใหญ่นะครับล้วนแต่เป็นกระดูกอ่อนที่ย่อยสลายได้ง่ายจึงทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากครับที่โครงสร้างร่างกายของมันจะหลงเหลือกลายเป็นฟอสซิลให้พวกเราได้ศึกษากันและถ้าจะให้พูดถึงสาเหตุของการสูญพันธุ์ของ MEGALODON นั้นคนส่วนใหญ่มักจะมีความเชื่อกันว่าการสูญพันธุ์ของมันเกิดจากเหตุการณ์ที่อุกกาบาตพุ่งชนโลกเมื่อหลายล้านปีก่อนและทำให้สัตว์ดึกดำบรรพ์ต่างๆมากมายสูญพันธุ์หายไปพร้อมกับไดโนเสาร์นั่นเองครับแต่ในที่สุดเหล่าบรรดานักวิจัยมากมายก็ออกมาชี้แจงครับว่าการสูญพันธุ์ของ MEGALODON นั้นไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาเชื่อกันเนื่องจากว่าไดโนเสาร์และ MEGALODON นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่กันคนละยุคสมัยกันซึ่งตอนที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปนั้น MEGALODON ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาเลยด้วยซ้ำและสาเหตุของการสูญพันธุ์ที่เหล่าบรรดานักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์กันนั้นมีทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดสามทฤษฎีด้วยกันโดยทฤษฎีข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการสูญพันธุ์ของมันนั้นน่าจะเกิดจากลักษณะนิสัยการกินของตัวมันเองเนื่องจากว่าตามหลักการของสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปนะครับยิ่งตัวของมันใหญ่มากขนาดไหนก็ยิ่งต้องการอาหารที่มากขึ้นตามขนาดตัวครับและด้วยน้ำหนักของ MEGALODON ที่มากถึงหนึ่งร้อยตันนะครับจึงมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะต้องการอาหารมากถึงประมาณยี่สิบตันต่อวันถึงจะเพียงพอกับขนาดตัวของมันซึ่งในช่วงเวลาแรกๆนะครับเหตุผลข้อนี้ก็ดูไม่ค่อยจะส่งผลกระทบกับมันเท่าไหร่นักแต่หลังจากที่วันเวลาได้ผ่านไปหลายแสนปีนะครับก็ถือกำเนิดผู้ล่าใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือฉลามขาวและวาฬเพชฌฆาตนั่นเองจึงทำให้เกิดการแย่งชิงแหล่งอาหารกันครับและด้วยขนาดตัวของผู้ล่าหน้าใหม่ทั้งสองนะครับที่มีขนาดเล็กกว่ามากจึงเป็นเรื่องปกติครับที่จะมีความว่องไวและความสามารถในการล่าเหยื่อได้ดีกว่าจนในที่สุด MEGALODON ก็ได้รับอาหารน้อยลงเรื่อยๆและอาจจะเกิดการกินพวกเดียวกันเองเพื่อเป็นอาหารจนสูญพันธุ์หายไปในที่สุดนั่นเองครับและทฤษฎีข้อที่สองนะครับอีกหนึ่งความเป็นไปได้ของการสูญพันธุ์ของ MEGALODON นั้นนักวิจัยได้อธิบายไว้ว่าช่วงเวลาที่มันยังคงดำรงชีวิตอยู่นั้นได้เกิดเหตุการณ์การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกครั้งใหญ่ซึ่งเป็นของแผ่นดินแอฟริกาและยุโรปที่ได้เคลื่อนตัวเข้ามาชนกันอย่างรุนแรงทำให้สภาวะต่างๆภายในมหาสมุทรนะครับเกิดการปั่นป่วนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิหรือว่าความดันต่างๆภายในน้ำจนทำให้สิ่งมีชีวิตมากมายนะครับไม่สามารถปรับตัวได้ทันส่งผลให้เกิดการสูญพันธุ์ของสัตว์ใต้ท้องทะเลกันเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้นและแน่นอนว่า MEGALODON ก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นกันและทฤษฎีข้อที่สามนะครับในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ได้มีทฤษฎีอีกข้อหนึ่งที่เชื่อกันว่าการสูญพันธุ์ของมันน่าจะมีต้นตอสาเหตุมาจากเหตุการณ์ซูเปอร์โนวาของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งและจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับโลกของเราก็ได้รับผลกระทบจากรังสีคอสมิกเป็นจำนวนมากที่ส่งผลร้ายต่อชั้นบรรยากาศของโลกและมหาสมุทรจนทำให้สิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดบนโลกนะครับได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยเนื่องจากว่ารังสีคอสมิกนั้นเป็นสาเหตุของการเกิดโรคร้ายต่างๆทำให้สิ่งมีชีวิตมากมายในยุคสมัยนั้นนะครับทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำล้มหายตายจากโลกนี้ไปอย่างมากมายถึงแม้ว่าทั้งสามทฤษฎีที่กล่าวมานะครับจะยังไม่มีใครออกมายืนยันฟันธงได้ว่าแท้ที่จริงแล้ว MEGALODON นั้นสูญพันธุ์ไปเพราะเหตุใดกันแน่แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับนักวิจัยหลายๆคนเนี่ยก็ได้ข้อสรุปเป็นเสียงเดียวกันครับว่า MEGALODON นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์อย่างสิ้นเชิงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีทางที่มันจะยังคงมีชีวิตอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันอย่างแน่นอนแต่ก็ใช่ว่าทุกคนบนโลกจะเชื่ออย่างนั้นนะครับยังมีเหล่านักวิจัยและก็ผู้คนอีกจำนวนมากที่เชื่อกันว่า MEGALODON นั้นยังไม่สูญพันธุ์และมันยังคงมีชีวิตหลงเหลือและซุกซ่อนอาศัยอยู่ภายใต้มหาสมุทรซึ่งสาเหตุที่มาของความเชื่อเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบมโนหรือว่าไม่มีแหล่งอ้างอิงแต่อย่างใดเนื่องจากว่าเคยเกิดเหตุการณ์ประหลาดมากมายที่ทำให้ผู้คนคิดว่ามันน่าจะยังมีชีวิตอยู่จริงครับเช่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับทางท่าเรือสตีเฟนในประเทศสหรัฐอเมริกาได้รับวิทยุแจ้งเหตุผิดปกติบางอย่างจากเรือประมงที่กำลังออกหาปลาโดยทางเรือประมงดังกล่าวนะครับได้แจ้งเหตุมาว่าเรดาร์เรือของพวกเขาสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้และยังมีลูกเรืออีกจำนวนหนึ่งที่เห็นว่าสิ่งมีชีวิตปริศนาตัวนั้นกำลังกัดกินปลาในอวนที่พวกเขาจับมาได้แถมพวกเขายังพูดยืนยันเป็นเสียงเดียวกันอีกครับว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นมันมีรูปร่างคล้ายกับปลาฉลามเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือสัตว์ตัวนั้นมันน่าจะมีขนาดใหญ่มากกว่าฉลามทั่วไปถึงหลายเท่าตัวเลยทีเดียวโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็มีหลักฐานเพียงแค่ซากอวนจับปลาของเรือประมงที่มีรอยฉีกขาดจากการโดนกัดอย่างรุนแรงและเมื่อได้ลองวิเคราะห์รอยกัดเหล่านี้ดูนะครับพวกเขาก็มีความเชื่อกันว่ามันต้องมาจากเขี้ยวฟันอันแหลมคมของฉลามอย่างแน่นอนซึ่งไม่นานเรื่องราวนี้ก็กลายเป็นข่าวโด่งดังบอกต่อในวงการประมงอย่างรวดเร็วครับจนทำให้เรือหาปลาหลายๆลำนะครับไม่กล้าที่จะออกทะเลเพื่อหาปลากันอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวและต่อมาในปี สองพันสิบสาม นะครับที่ประเทศบราซิลช่องสารคดีชื่อดังอย่าง Discovery Channel นะครับพวกเขาได้ทำการออกมานำเสนอเรื่องราวการค้นพบสัตว์ปริศนาในขณะที่เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทำการช่วยเหลือนักโต้คลื่นคนหนึ่งที่ถูกคลื่นซัดไปยังกลางทะเลและในระหว่างที่กำลังทำการช่วยเหลือนักโต้คลื่นอยู่นะครับอยู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตปริศนาแหวกว่ายผ่านตัวเข้าไปในระยะห่างเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ในเทปบันทึกภาพนี้อาจจะเป็น MEGALODON ก็เป็นได้ เนื่องจากว่ารูปร่างขนาดตัวของมันนะครับมีความใกล้เคียงกับ MEGALODON ในอุดมคติของนักวิจัยหลายๆคนเป็นอย่างมากและไม่ใช่เพียงแค่ที่ประเทศบราซิลเท่านั้นครับในปีเดียวกันที่เมืองแคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ก็มีเหตุการณ์การโจมตีของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เช่นกันในขณะที่กลุ่มนักตกปลากลุ่มหนึ่งนะครับพวกเขาได้ออกเรือเพื่อทำการตกปลาในท้องทะเลแต่แล้วอยู่ๆเรือของพวกเขานะครับก็โดนโจมตีจากสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อย่างรุนแรงส่งผลทำให้เรือของพวกเขานะครับจมลงและนักตกปลาทั้งสี่คนที่ว่านี้ก็หายตัวไปอย่างปริศนาเช่นกันเรื่องราวอันน่ากลัวนี้ถูกนำออกมาตีแผ่ออกสื่อมากมายนะครับจนทำให้เกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันครับว่ามันอาจจะเป็นการโจมตีของวาฬขนาดยักษ์หรือมีความเป็นไปได้ไหมว่าความสูญเสียครั้งนี้อาจจะเกิดจากสัตว์ดุร้ายยุคดึกดำบรรพ์อย่าง MEGALODON ที่มันยังคงมีชีวิตหลงเหลืออยู่และจากเนื้อหาเกี่ยวกับ MEGALODON ที่ผมได้ทำการกล่าวไปทั้งหมดนะครับส่วนตัวผมก็มีความคิดเห็นว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยมีอยู่จริงอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มันก็น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วตามหลักที่นักวิจัยมากมายได้ออกมานำเสนอเพราะเนื่องจากผลการวิจัยและการค้นพบร่องรอยของมันนะครับจากมหาสมุทรทั่วทั้งโลกนั้นค่อนข้างจะได้ข้อสรุปไปในทางเดียวกันครับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงชีวิตอยู่ในเขตพื้นที่น้ำตื้นที่มีความลึกไม่เกิน สองร้อย เมตรเท่านั้นเพราะบ่อยครั้งที่พบซากฟอสซิลฟันของมันนะครับจะพบได้ตามบริเวณชายฝั่งซะส่วนใหญ่ซึ่งส่วนตัวผมก็มีความเชื่อว่าถ้าสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่มากมายขนาดนี้นะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในเขตพื้นที่น้ำตื้นอย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีทางด้านการสำรวจในปัจจุบันนะครับการค้นพบ MEGALODON นั้นก็คงไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นักและเราก็น่าจะเห็นมันโผล่ขึ้นมาบริเวณผิวน้ำบ่อยๆด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่าเมื่อช่วงเวลาได้ผ่านไปมากกว่าหลายแสนล้านปี MEGALODON มันอาจจะเกิดการวิวัฒนาการปรับตัวเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้และมันก็ไปอาศัยหลบซ่อนอยู่ในเขตน้ำลึกที่มนุษย์ยังไม่สามารถทำการสำรวจได้นั่นเองครับและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวของ MEGALODON ครับคิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วตามความเชื่อของคนส่วนใหญ่หรือคิดว่ามันอาจจะมีชีวิตหลงเหลือและซุกซ่อนอยู่ภายใต้มหาสมุทรส่วนลึกที่มนุษย์ยังไม่ได้ทำการสำรวจเนื่องจากว่าเราหลายๆคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วครับว่ามนุษย์เนี่ยได้ทำการสำรวจพื้นที่มหาสมุทรทั่วทั้งโลกไปได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับจึงอาจจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ครับที่มันอาจจะอาศัยหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ยังคงเป็นพื้นที่ปริศนานั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ MEGALODON ที่ผมได้ทำการรวบรวมและนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับหากข้อมูลในคลิปนี้มีเนื้อหาตรงส่วนใดตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยเข้ามารับชมคลิปของผมและคอยสนับสนุนช่องเล็กๆของผมมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เวลาผมทำการอัพคลิปใหม่เนี่ยระบบก็จะทำการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็รับชมคลิปของผมก่อนใครเลยแหละครับและสำหรับวันนี้ผม chopin TalkEngine ก็คงต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ